น้ำพริกเห็ดหล่มแบบชาวบ้านสุดๆ แต่อร่อยมากครับ คลิปนี้เราจะมารู้จักกับคำว่าเห็ดหล่ม ทำไมคนเหนือล้านนาเขาถึงเรียกว่าเห็ดหล่มนะครับ คำตอบอยู่ในคลิปนี้นะครับ ป้าหว่างครับเป็นแม่ครัวนะครับ ในการทำอาหารมื้อนี้นะครับ ก็จะกินแบบบ้านๆนะครับ คือเป็นอาหารที่ธรรมชาติ เพราะว่าจะกินอาหารมื้อนี้แล้วก็จะไปเที่ยวในป่าในห้วยกันครับพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มเนี่ย
นั่นนี่ซื้อลูกกันมากับมัน
เฮ้ยอันอย่างอ่ะ
พริกหนุ่มเลย
เรื่องซื้อมันปีลานี่เลย
อืม
อ่ะได้เดี๋ยวก่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เห็ดหลุม
อันนี้สุกเห็ด
เดี๋ยวจะเปิดหัว
สุกแล้ว
ซุกแล้วก่ะ ซุกแล้วกันเนี่ย
มกเอา
มกเอาอย่าเออนี่เนาะเออเนาะ
มันถึงสุกอยู่แล้วเนี่ย สุกแล้วเนาะ
หอยออกนี่เนาะ
เนี่ยเมื่อเช้านี่กินเนี่ย
เลยละเลยละ หนมอ่อนละ ถ้าอ่อนนี่ซุกละ
เก็บไว้อย่างนี้
ไม่ใช่นะ
อ่ะตำเลย
เดี๋ยวจะต่อ นี่นะเอ็นั่น
ใส่กระเทียมก่อน
ใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
ใส่ละใส่ให้ละ โอ้โห สุกออกมา มุมค่อยพูด คิดแล้วเลย
อืม
โค้งให้ตื่นเนาะ ประเด็นน่ะ ใส่เห็ดลม อืม
เคล็ดลับก็คือเห็ดที่แก่มากครับเขาบอกถ้ามันหล่มมันล่มมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ เลยเป็นที่มาของคำว่าเห็ดหล่มนะครับ
มันจะหอมหน่อย
อ๋อพอเดี๋ยวห้องให้ลม
อืมเห็ดหอมเนี่ยเขา
ถ้าลมแล้วมันจะหอม
อืมคนไทยมองเห็ดหอมคนเมืองมองเห็ดหล่มถ้ามันถ้ามันเน่าๆมันจะหอมถ้ามันเหมือนเน่ามันบ่หอม
คนไทย อ๋อ เออครับไปว่านอกเขาบอกมันลม
เออ
มันลมมันล่มแน่ๆ
มันล่มมัน
เออ
ใบมันเหลือง
มันเลยหอม
มันจะหอม
อืม
ถ้ามันหอมอ่ะอย่างเนี้ยโอ้นอแม่งเนี่ยตัวไป อ่ะ
หนอเนี่ยมาจากไหนซื้อนะกะหรือว่ามาจากป่า
เดี๋ยว มันไปเสาะออกมาก็
เอาไปหาเอง
อืม มากอก
อืม หนอนี่ก็เอาไปขายนะกะเวลาได้เยอะ
ถ้าได้นักเอาไปขายนะกะถ้าไม่น้อย
ว่างวันหนึ่งเขาขายได้กี่ร้อยอะไปกาดอ่ะ
มันเหมือนใจแน่ลุงเจอได้อัน
นักสูตัวใด
เอ๊ะ
นักสูกี่ร้อย
นักมันเหมือนความ
เคยได้นักสูเลยอ่ะไม่ต้องเอาถึงของเคยได้นักสูเป็นพันก็
ความมันนะ โซ่ไปถึงก็ได้ครัวมันเหมือนใจนักมันเป็น
เอาที่เคยได้นักสุดนะ
มันเป็นพักได้ก็สามห้าร้อยอะกะ
ห้าร้อย ไอ้เตยว่ามาตรฐานของก็ได้ห้าร้อยว่ะว่า
ห้าร้อย ฮะ
มันขยับก็ได้ห้าร้อยต่อวัน
ถ้ามันได้ขายถึงวันก่อนนะ
เฉลี่ยก็ได้อยู่นะ
เฉลี่ยที่พอไปได้เลยวันห้าร้อยนี่เฉลี่ยมได้
ได้มาปอกกิน
หมกก็กิน
อย่างน้อยเราก็ได้กินตัวไง
มันเหมือนคนทำให้เดี๋ยวนี้ทำให้คนมีกันอะ
คนกลัวกับโรคกันกัน
โควิด
อ๋อ
มันมีภัยเข้ากัดมีขายก็ได้น้อยน้อยบอกใจนะกะ บอกกุ้มใจนะ
อืม
มันไม่ได้เก็บไงกุ้มใจ ขายมันแรงก็ซื้อกินมาเออ
วางแล้วมีความหวังกับลูกว่างใดบ้าง
ฮะ
มีความหวังกับลูกอย่างในอนาคต จะได้เพิ่งเขาก็
มันยังมันแน่
คิดว่าอย่างไรอ่ะในใจอ่ะ
คิดว่าอย่างไรก็มันแน่ก็ได้เปิ่งอยู่กัน ถ้าเขา
ฝากอย่างไว้ให้ลูกฟังเอาในฐานะแม่ฝากอย่างคือ
ถ้า ถ้า ถ้าเขาใหญ่ก็ได้เปิ่ง
คือเขาเป็นอย่างไรคือเขาเป็นคนอย่างไรอยากให้ลูกเป็นคนอย่างไร
เขาก็ เป็นคนได้คนดีคนอย่างเนี้ยกะ
คนดีอืม
คนดีคนอย่างเนี้ยกะ
เป็นคนดีมันน่าใหญ่มาก็จะได้เพิ่งอยู่นะ
วันแน่ วันแน่เขาเขาผมนึกมีเขา
อืมอย่างน้อยต้องมีคนดูแล
นะ เรื่องของเขาเขาก็ต้องได้มาดูแลเขาอยู่นี่
อืมแล้วพ่อแม่บางยังอยู่ตายหมดหรือยัง
หมีแล้วเหรอแม่เขาตายหมดแล้วเหรอ
ตายเมื่อละ
พ่อตายหมดพ่อโสอย่างเหรอได้เป็นสิบใช่หรอได้เป็น สิบกว่าปีสามปีแล้วก็หมดแล้วเหรอต้องหมออีแล่เขาน้อยๆเนาะ
อืม อืม อืม
หมีละมันนั่นตายมันเรื่องละ
อืม
ตายก่อนยายมีเขาก่อนเหรอ
อืม
ยายมีเขาตายปีห้าเจ็ดกะเท่าไหร่ฮะ กะ แม่เขาทำตาย
อืม
รถที่ใส่ผงชูรสหน่อย ผงชูรสเรากินยาผงชูรสอ่ะ
ใส่เยอะกินนิดนึง
กินก็เจ้าก็กินใส่มันนักนะ
ใส่เลยใส่
เจ้าใส่น้อยเดียวอ่ะนะ
อืม
อืมใส่มันนักกะ
เออเดี๋ยวไปอยู่บนจานนะ
อ่าเดี๋ยว
อาหารเจ้า
หมูคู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 
มี น้ำพริกเห็ดลม เพิ่งรู้ว่าน้ำพริกเห็ดลมนี่ถ้ามันแก่มันลมแล้วมันจะหอมเพิ่งรู้มาเดียวเนี่ย อันนี้ หมูทอด มันแตง นอนได้ อร่อยนะเนี่ย ฝีมือน้องเตยญี่ปุ่น วันนี้จะไปเอาปลากันเนาะเอลเอลห้อย เพราะฉะนั้นชื่อของเห็ดหล่มก็คือมาจากคำว่ามันเน่ามันล่มมันหล่มนั่นแหละครับถึงจะมีกลิ่นหอมนะ ปกติคนที่เก็บเห็ดมาขายก็จะได้กินแบบนี้นะ ส่วนที่เอาไปขายก็คือเห็ดที่ยังไม่บานที่สวยๆนะ มันก็จะแข็งหน่อยนะครับแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยหอมนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะเพิ่งผมเพิ่งรู้ตอนนี้เองนะ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ